สวัสดีครับ อยู่กับช่อง อาร์ ซี สารครับผม คลิปนี้พามาดูรถขุด KOBELCO ครับ เอส เค สองร้อย Mark สิบ ก็ยังอยู่ที่หน้างาน เจ็ดแสนคิวครับ สำหรับวันนี้เนี่ย หลายๆทีมงานนะครับก็จอดนะครับ เพราะว่า มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ด้านหลังก็เป็น Super X นะครับ จอดอยู่ แล้วก็ โคมัตสุ ที ซี สองร้อยขีดแปดนะครับ ก็วันนี้เท่าที่เห็นมีทำงานก็น่าจะ สองสามทีมงานได้นะครับ นี่ครับฝนตกลงมาเมื่อวาน ด้านนั้นก็เป็นฮิโรเมกนะครับ จอดเหมือนกัน ก็ลำบากนิดนึงครับทำงานช่วงฤดูฝน เรามาชม การทำงานของเจ้า Mark สิบ กันต่อครับ ก็ ยืนอยู่มุมบนเลยครับ แต่ยืนอยู่ด้านหลังนี่เสียง เสียงเครื่องเสียงปั๊มนี่ดังชัดเจนมากครับ โดยเฉพาะเสียงหอนของ ปั๊ม ก็ห่างหายไปหลายวันครับสำหรับ อ่า การที่จะมาถ่ายงานนะครับ หน้างานเจ็ดแสนคิวเพราะว่า ติดภารกิจ งานหลักนะครับ ไม่ค่อยได้ มีเวลาออกมาถ่ายอ่าวันนี้มีเวลาครับวันหยุด ก็ มาถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ดินเปียกนะครับดินแฉะ ก็อาจจะใส่ ใส่ไม่มากเท่าไหร่ เอ่อ ก็ที่เทก็อยู่ไกลพอสมควรนะ ประมาณห้าร้อยเมตรได้ วันนี้ฟ้าก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับไม่แน่ว่า อาจจะมีฝนตกมาอีกนะครับ หลายๆทีมงานนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลัง ทั้งสิบล้อทั้งแมคโครนะครับจอดกันเป็นแถว รวมถึงด้านนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ยังครึ้มๆมืดๆอยู่ ก็งานก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับดินยังเหลืออีกเยอะ สำหรับที่เทนะครับก็จะมี มาร์คเทนนะครับอีกตัวหนึ่งคอยเขี่ย ดินที่ติดกระบะสิบล้อนะครับ เพื่อให้งานมันเดินได้เร็ว ให้สัญญาณออกตัวแล้วครับผม โอเคครับก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อาร์ ซี สารด้วยนะครับ สวัสดีครับ